เนี่ย
สนุกไหมคะเด็กชายเชเช
จายิสม
สนุกไหมคะ
เพื่อนไอ้ปอก
ฮะสนุกไหมคะ
สนุกเพื่อนไอ้ปอก
พี่กายสนุกไหมครับโอ้โห ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนั้นก็
ว้าวสนุกให้โยกให้ไหม
โยก
ดึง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  ดึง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 
อันนี้มันรถ
อันนี้มันรถของใครอ่ะ
เรื่องของพี่เชค่ะ
รถของอู้เด็กๆเยอะแยะเลยวันนี้แต่ทุกคนก็สวมแมสนะคะ พ่อแม่ทุกคนสวมแมสให้เด็กๆหมด เนี่ยค่ะ เล่นกันก็สวมแมสด้วยนะคะ
แล้วเราก็เจอยาของเขา
ใช่พอเราจะขึ้นรถเราค่อยล้างมือนะคะโอเคไหมคะ สนุกไหมคะ มากไหม
มาก
เยี่ยมบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ถึงแล้ว
เอาขึ้นได้ไหมคะอุ้ยคนเก่งขึ้นได้ด้วย ยิ้มหวานด้วยเลยค่ะขอถ่ายนะคะคุณแม่ หนูกี่เดือนหนูกี่ปีแล้วยิ้มหวานด้วยเหรอ
ยิ้มหน่อยเร็ว
ยิ้มหวาน พี่เชดูน้องสิยิ้มหวานด้วยอ่ะดูดิ
น่ารักมาก
น่ารักมากอ่ะโยกโยกหน่อย โยกโยกหน่อย โยกโยกได้ด้วยนะ โยกโยกได้นะอ่ะโยกโยกสิ
ส่ง mini heart ให้คุณคุณน้าด้วยส่ง mini
โอ้ยน่ารัก พี่เชทำเป็นวะ <laughs> น่ารักเหรอ โอเคไปแล้วนะคะ
แล้วก็ตบ
bye bye ค่ะ
bye bye ด้วย
bye bye ด้วยค่ะ
ตะบางวิเชด้วย
bye bye พี่เชก่อน bye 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 เดี๋ยวเอาไปลงคลิปให้ค่ะ bye bye น้องยัง
บ๊ายบาย
bye bye เดี๋ยวเจอกันนะ bye bye